เดินตรงก็ไปเลยครับครับ ขวาหน่อยขวาหน่อยครับขวาของเราขวาครับนี่ชิดเมนไปฮะถอยหลังไปก่อนครับถอยหลังไปหน่อยแล้วไปให้ด้วยกึ่งกลาง เอาถอยหลังไปถอยหลังไปหน่อยชิดไปนะฮะ ถอยหลังไปก่อนแล้วเดินหน้าไปตรงกลางเลยครับ อ่าไปขวาเลยครับขวาสุด ไม่งั้นยกไม่ขึ้นนะฮะอ่าขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวคนขับนะมาฝึกกับ <laughs> สัปเหร่อนะฮะชิดไปนะครับชิดไป นะฮะอ่าจะยกลงลำบากเดี๋ยว หัวพญานาคพังนะครับนะฮะเพราะว่าพื้นที่มันแคบเนาะ <laughs> ครับนะ อ่าข้างหน้าย่อหน่อยข้างหน้าย่อหน่อยอ่าครับ
พร้อมยัง พร้อมนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังเม ทานังนิพพานปัจจโยโหตุทานของข้าพเจ้าจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลชาตินี้ขอให้ได้มนุษย์สมบัติขอให้ได้สวรรค์สมบัติขอให้ได้นิพพานสมบัติจะนึกประสงค์สิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมาปรารถนา ทุกประการอันว่าโรคภัยไข้เจ็บความยากจนข้นแค้นคำว่าไม่มีคำว่าหมดขอข้าพเจ้าอย่าได้ประสบพบเลยสาธุสองคำหนึ่ง
ไปข้างหน้านู่นเลย
ไปข้างหน้าเลย
ข้างหน้านู่นก่อน
ชี้เลยชี้เลยตรงไหนจุดไหน อ่ะ
เอาโปรยมาข้างหลังบ้าง
โปรยข้างหลังบ้าง เอาโปรยข้างหลังบ้างเหวี่ยงไปข้างหลังบ้างเหวี่ยงข้างหลังเยอะๆเหวี่ยงเหวี่ยงให้กับคนยกหีบมั่งอ่า เหวี่ยงมาข้างหลังบ้าง มีสลากไหมมีสลากไหม ต้องแกะไหม ไม่มีนะไม่มีนะ สลากไม่มีนะ มีไหมมีสลากไหม อ่ามีสลากด้วยนะครับแกะแกะแล้วอย่าทิ้งแกะแล้วอย่าทิ้งนะครับอ่าเก็บใบไว้ มีสลากด้วยนะครับอ่า ก็รักษาความสะอาดนะเมื่อได้แล้วก็อุทิศส่วนกุศลนะครับนะไปให้กับ ผู้วายชนด้วยเนาะนะ ครับ
เอาฉลากมานี่ดิ ทำสลากทิ้งไปเลย
หนูจะบังของตัวนี้ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราก็จะ นำส่ง หีบศพกัน
ได้อะไรอ่ะ อะไรที่บดร่มเหรออุ้ยได้หลายใบเลยนะ ได้ข้าว ได้น้ำมันหมู ได้น้ำมันหมูสองขวด ว้าวน้ำตาลเอาก่อนดิ น้ำมันหมูสองขวด